วันนี้เราอยู่กับ gadget ที่เราบอกได้เลยว่าเห็นปุ๊บแบบ oh my god ฉันรักมันมาก นี่คือ DJI Action 2 คุณผู้ชมซื้อมาได้ไงไม่รู้ ไม่มีสปอนเซอร์ด้วยไป
面白い明るいかわいいモダン。
วันนี้อยู่กับ gadget ที่ต้องบอกว่าเห็นปุ๊บเนี่ยคือเรียบร้อยนะคะโดนแบบ คือด้วยความที่แบบมันมีช่วงหนึ่งที่เราแบบอารมณ์แบบไม่อยากเรียกซึมเศร้าเอาเป็นว่าเราเบื่อเบื่อกันแล้วก็แบบน้อยๆไม่ค่อยได้ตามอะไรแต่เห็นผ่านตานิดหน่อยนะคะ DJI Action 2 เห็นนะแต่ไม่เคยเข้าไปดูแล้วก็แบบวันนั้นก็ไปซื้อแบบพวกไฟอะไรใช่ไหมเพิ่มเติมอะไรเงี้ยแล้วแบบมันวางอยู่ปัดพ่อฉันก็ไปดูมันเฮ้ย สวยมากเลยว่ะเรียบร้อยนะคะใช้เวลาตัดสินใจอยู่ประมาณ3 นาทีเท่านั้นเรียบร้อยค่ะ1ดอกรับไปเต็มๆซึ่งอันเนี้ยถามว่าทำไมมันถึงแบบขนาดนั้นคืออันนี้เรามาพรีวิวนะยังไม่ได้รีวิวแต่บอกเลยว่าคือโคตรรักมากนะฮะนี่ โอ้เป็นไงดูเท่ไหมมันแบ่งออกเป็น2อันได้อันนี้เราจะบอกคุณผู้ชมนะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตัวนี้เนี่ยเราไปดูมาจากเว็บไซต์เยอะมากหลายที่มากเลยเอาเป็นว่าถ้าจะเทียบคุณภาพของภาพถ่ายแล้วกันนะฮะคุณภาพของภาพถ่ายก็คือเขาเรียกอะไรนะ คุณภาพภาพที่ได้ออกมาสเปคของวิดีโอที่ถ่ายได้อะไรเงี้ยอันนี้ GoPro เนี่ยจะดีกว่าทันทีนะฮะแบบดีกว่าเห็นๆเลยแต่ว่าเราไม่ได้สนใจตรงนั้นเพราะเราชอบมากคือคุณดูเดี๋ยวมันประกอบร่างแบบนี้ เอ้าผิดด้านขอโทษเอ้ยโคตรเท่เลยเจ๋งว่ะเนี่ยคุณผู้ชมดูนะเดี๋ยวเราดูเปิดนะ นี่เดี๋ยวลองเปิดก่อน นี่นะคะช้านิดนึงมาแล้วโอ้นี่มีจอ2ด้านไม่ซื้อไวเหรอไม่ซื้อได้เหรอและที่พีคมากคือแบบใส่ใจซื้อนะคนขายเขาขายเราไว้ตากล้องเคยเห็นกล้องตัวนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยเห็นเพิ่งเห็นนะ
แต่เพิ่งเคยเห็นใช่ไหมแต่เราจะบอกว่าปกติเรามีกล้อง Action Camera เยอะมากแต่ไม่ค่อยได้ใช้เลยนี่ GoPro 10 มีเหมือนกันเดี๋ยวจะหาว่าไม่มี GoPro 10 เนี่ยเราก็มี2จอเหมือนกันพี่บอกเอา GoPro ก็มี2จอนี่พี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่จออะไรตากล้องรู้ไหม จอ OLED ว่ะแสดงผลสีสันได้ดีกว่านะคะเข้มกว่าสู้แสงแดดได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ GoPro เนี่ยจอไม่ได้เป็น OLED นะคะแล้วก็เอาตรงเวลาดูจากด้านหน้าเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ชัดมากสักเท่าไหร่ด้วยดังนั้นเรื่องจอเนี่ยเป็นเหตุผลแรกที่เราเนี่ยซื้อมาเลยก็ว่าได้คือเห็นปุ๊บเรียบร้อยโดนทันทีให้ดูกล้อง Action Cam อื่นนี่เมื่อก่อนอันนี้ไม่ใช่ Action Cam อันนี้เขาเรียก Handy Cam เกิดทันไหม คุณเกิดทันไหม
ไม่เคยเห็น
เฮ้ยนี่รุ่นนี้มีไมโครโฟน2อันนะเว้ยเอาไว้อัดเสียงอย่างดี
เห็นครั้งแรกก็ที่นี่แหละ
ใครดูเสร็จนิวช่วงแรกคือใช้นี้อัดหมดเลยมีอีกนี่เยอะจัดอันนี้เนี่ยไม่ขายด้วยเพราะอะไรไหมไปซื้อมาจากเขาเรียกนะ ฮ่องกงแล้วอุปกรณ์เสริมเนี่ยต้องไปซื้อที่ญี่ปุ่นด้วยนะตัวนี้มันชื่ออะไร FDR X 3000 FDR X 3000 อันนี้คือจอมอนิเตอร์นี่คือตัวมันไอตัวอุปกรณ์เสริมต้องซื้อที่ญี่ปุ่นเท่านั้นไม่มีขายที่ประเทศไทยแล้วก็เอามอนิเตอร์ติดเข้าตรงนี้นี่ไงขอทาปะคือวันนี้เป็นวันอะไรวันโชว์เขาเรียกนะวันโชว์ของ กล้อง Action Cam นี่เรียบร้อยเป็นไงแอดมินชอบไหมเห็นอันนี้เราจะเห็นมอนิเตอร์จากตรงนี้แทนแล้วก็เอานิ้วเนี่ยเกี่ยวเข้าไป
แล้วถ้าไม่ใส่อ่ะ
ไม่ใส่ก็จะไม่มีมอนิเตอร์ก็ถือในมือก็ได้แต่ว่าจริงอ่ะเขาจะมีนาฬิกาด้วยนะใส่ไว้ที่ข้อมือก็ได้แล้วก็เดินแต่ว่าเราทำมันหายไปแล้ว
อ๋อ
ไปซื้อที่ญี่ปุ่นมาปุ๊บแบบเฮ้ยฉันชอบอันนี้ว่ะเอาอันนี้แหละมันโคตรเจ๋งเจ๋งว่ะมีอีกนี่ลักษณะเหมือน gimbal นี่คืออะไรมันคือ DJI Pocket โอ้ อันนี้ก็เจ๋งเหมือนกันอันนี้ในฐานะที่คุณเป็นตากล้องของเราเรามีกล้อง Action Cam เนี่ย4แบบนี้ เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเรายังขายไม่หมดเว้ยเดี๋ยวคุณจะบอกว่าโอ้พี่อย่างนั้นอย่างนี้ไอ้นี่คือที่ห้อยคอ ขอบคุณสำหรับเหรียญทองด้วยแห่บ้าหรือเปล่าอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอากล้องเนี่ยไปติดไว้ตรงคอแบบนี้ได้เป็นไง
อ่าห้อยเป็นพระเครื่องเลย
ห้อยขาเครื่องแล้วเราก็ไปเลยโดยที่เราไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่ต้องถือตากล้องชอบไหมเราจะแค่ถามคุณเฉยๆว่าถ้ามีรูปแบบของกล้อง Action Cam เนี่ย4แบบก็คือแบบ GoPro แบบนี้นะตัวFDR X 3000 แล้วก็มีแบบนี้แล้วก็แบบที่เราห้อยคออยู่เงี้ยคุณชอบเนี่ยมากที่สุดและเพราะอะไรด้วย
ผมเคยใช้แค่สองแบบอะอันนี้กับอันเนี้ย
แน่นอนว่าคุณเคยใช้นี้อยู่แล้วอันนี้คือเรียกว่าแบบเป็นเบสิกเป็นของคู่กาย
อ่า
อ่ะสองอันนี้แต่ถ้าเกิดสมมติเป็นแบบนี้ไม่ชอบอ่ะ
ถ้าอย่าง GoPro ผมเอาไปก็คือสบายใจแบบไปชัวร์ว่าไปได้ทุกที่
ต้องถามว่าลักษณะการใช้งานมากกว่าเพราะว่าลักษณะการใช้งานแต่ละตัวเนี่ยมันมีวิธีการใช้ที่ไม่เหมือนกันเนาะแน่นอนว่าตัวใหม่ๆเนี่ยสเปคมันดีกว่าอยู่แล้วอย่าง GoPro 10 เนี้ยภาพดีกว่าไอ้พวกตัวรุ่นเก่าๆแบบเนี้ยอยู่แล้วแต่ลักษณะการใช้งานคุณคิดว่าถ้าแบบ Action Cam มันควรจะเป็นหน้าตาแบบไหนดีกว่าต้องถามว่า Action Cam มันควรจะหน้าตาแบบไหนที่คิดว่าใช้แล้วแบบรู้สึกว่ามันสบายที่สุดคุณผู้ชมเลือกไว้ในใจด้วยนะมีไหม
อืมเอาจริงๆผมว่าก็ใกล้เคียงกันนะ DJI กับ GoPro อ่ะ
DJI กับ GoPro หมายถึงตอนนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้มันความใกล้เคียงกันนี้เหรอ
อืม
สองนี้คือแยกไว้ใช่ไหมเป็นคนละประเภทแล้วก็นี้แยกกลับมาที่จริง
ใช่
GoPro เนี่ยส่วนใหญ่คนจะใช้แล้วก็ติดหมวกกันเนาะมันจะเป็นอย่างนี้
อืมใช่
ซึ่งตอนที่เราใช้แบบนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันติดยากต้องมาติดด้านข้างเหมือนเขามาติดด้านข้างกันเงี้ยมันไม่ค่อยมีอุปกรณ์เสริมอะไรลักษณะ
ไม่ควร <laughs> อืม
ที่มันอันนี้เท่าที่เรารู้นะไม่ได้เป็นเซียนแต่ว่ามันแยกได้2อันเราก็ชอบนะแต่เราชอบตรงนี้มันห้อยคอได้
อืม
และเนี้ยมันมีโหมดเลยไหม horizon steady horizon ก็คือคล้ายๆกับการเอียงได้45องศาพูดง่ายคือเวลากล้องมันเอียงอะภาพมันจะไม่เอียงตามด้วย
อ๋อ
ซึ่งจริงๆอันนี้ GoPro ก็มีแหละเดี๋ยวจะหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้คือตอนนี้ฉันลำเอียงปะ GoPro มาดูคลิปนี้แล้วบอกว่าอะไรของเขาเอาเป็นว่าถ้าเรื่องของความชอบเราชอบตัวนี้มากกว่าแล้วก็นี่รู้ไหมตัวนี้เป็นแม่เหล็กใช่ไหมเราก็สามารถเอาไปติดกับอะไรก็อย่างที่เป็นเหล็กไปหมดเลย
ไอ้แต่ ถ้าเป็นความชอบผมชอบ DJI นะ
หมายถึงความล้ำใช่ไหม
เท่กว่า
มันดูเท่นะ
อืม
ผ่านมา7 นาทีเลยไม่ได้ดูเครื่องเลยแต่ฉันชอบไงแต่อันเนี้ยตอนที่มันออกมาใหม่ๆก็ดีนะเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันสามารถที่จะแบบเป็นคล้ายๆกับไม้ gimbal แล้วคนส่วนใหญ่จะรู้สึกว่าเหมือนไม่ค่อยดูเป็นกล้องเท่าไหร่ดูไม่ดูคุกคามมากเวลาถ่ายเพราะเขาอาจจะดูไม่ออกมันคืออะไรเนาะแล้วก็เนี้ยมันยังมีโหมด track ได้นะกด3ครั้งมันหมุนกลับมานี่มันก็ track หน้านี่ไหม มันหมุนกล้องเองได้ด้วยนะ เห็นปะ
อืม
โอ้โหเท่ระเบิดนะเอาเป็นว่างี้ดีกว่าแอดมินถ้าสมมติมีเงินเท่ากันสมมติราคามาเท่ากันแล้วกันก็คือซื้อ GoPro ถูกต้องไหม
อาจจะหยิบ DJI นะเท่กว่านะ
อ๋อเท่กว่าแต่ตัวล่างกันน้ำไม่ได้นะคือถ้า GoPro มันลงน้ำได้เนี่ยมันจะมี2หน้าจอเวลาลงน้ำแต่อันเนี้ยมันจะมีแค่อันเดียวแต่เท่กว่าคือรูปทรงหน้าตามันดูสวยกว่าดูไฮเทคอันเนี้ยเป็น
ใช่
gadget ที่หนูหลงรักมากยังไงวันนี้เราก็ประมาณนี้นะทางตากล้องเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูตัว DJI Action 2 เนี่ยแบบเต็มที่เลยว่ามันเป็นยังไงบ้างแต่ยังไม่ใช่รีวิวนะเดี๋ยวรีวิวจะออกเป็นเทปหน้าขอแบบพรีวิวให้ผู้ชมได้ดูก่อนว่าเป็นยังไงแล้วก็สำหรับ3ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีจุดดีจุดเด่นต่างกันออกไปมากๆนะคะอันนี้เราไปถ่ายตอนทริปไปญี่ปุ่นถ้าใครอยากดูก็คือตอนที่หลุดพาไปเที่ยวญี่ปุ่นที่ฮอกไกโดนะคะจะใช้กล้อง Action Cam ตัวนี้ทั้งหมดเลยนะคะ GoPro ก็มีบ้างแต่แทบจะไม่ได้ออกอากาศในวันนั้นเพราะว่า GoPro มีปัญหาเชื่อมต่อกับตอนนั้นเหมือนแอปไม่ค่อยดีอะจำไม่ได้รุ่นไหนแล้วรุ่นเก่าเราอะพาไปดูดีกว่าเนาะ DJI Action 2 ค่ะเป็นยังไงไปดูกันเอาล่ะเรามาแกะกล่องให้ดูกันแบบจะๆดีกว่านะนี่คืออะไรที่แบบว่าทำให้เราเสียเงินได้เร็วมากๆเนี่ยไม่ธรรมดานะเพราะว่ามันจะต้องแบบโดนใจมากๆเลยนะถึงจะแบบซื้อเลยพี่แบบเอาเลยพี่เอาตัวนี้แหละ DJI Action 2 เนี่ยเป็นตัวที่เราได้ลองใช้มันนิดหน่อยแล้วแต่ว่าวันนี้เราจะมาแบบพรีวิวแกะกล่องก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวรีวิวเราจะว่ากันอีกทีหนึ่งละกันเนาะอ่ะมาดูกันนะคะเวลาเราแกะกล่องมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหคืออุปกรณ์ต่างๆที่ให้เสริมมานะคะมีหลากหลายอย่างมากๆเลยอ่ะดีดีดีจริงๆ GoPro ก็ให้มาเยอะเหมือนกันนะเราก็พูดกันตามความจริงเพราะดูเองก็มี GoPro 10 เหมือนกันอย่างที่คุณเนี่ยได้เห็นตอนเปิดรายการไปแล้วเนาะคือจริงมันเข้าท่าทั้งคู่เลยนะต้องบอกเลยมันเข้าท่าทั้งคู่มากๆนะคะอันขออนุญาตเพิ่มแสงนิดนึงแล้วกันอ่ะมาดูกันนิดนึงสำหรับตัวนี้เนี่ยนะคะเราจะให้ดูเลยว่าหน้าตาของเขาเนี่ยคือดูดีมากจริงๆนะคะจะเห็นว่ามันมีความสวยงามมากเหลือเกินแล้วก็มันดูไม่เหมือนใครอ่ะเราบอกได้เลยว่าพอเห็นตัวนี้ปุ๊บแบบแรกคือโอ้ยแบบ fall in love อะ แบบหลงรักอะใช้คำนี้นะคะแปลให้เรียบร้อยหลงรักมากๆนะคะมาดูตัวนี้ก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างเปิดมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นเลยว่าโหคือจอมันแบบโคตรสวยเลยนะคะคือจอ OLED เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าดีมากๆในการใช้งานเลย โอเคนะคะอ่ะนี่คือเบื้องต้นนะคะกล้องก็อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะมีจอข้างบนด้วยแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือส่วนบนกับส่วนล่างเนาะดึงออกมาแบบนี้ชึงนะคะก็สามารถใช้งานได้แบบใช้ตัวบนตัวล่างจะทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะก็คือไม่มีฟังก์ชันใดๆเหลืออีกต่อไปไม่มีการแบบเปิดอะไรไม่ได้ทำงานไม่ได้นะคะไม่ตอบสนองอะไรเลยคือมันก็จะเรียกหาตัวบนอย่างเดียวใช่ไหมคะกดอะไรก็แบบตัวบนฉันอยู่ไหนถ้าเราจะไม่ผิดเนี่ยมันเหมือนมันขายเป็น2ฟังก์ชันคือมันจะมีเอาแต่ตัวบนด้วยแล้วก็มีตัวบนกับตัวล่างคู่กันซึ่งเราบอกได้เลยว่าพอเราเล่นมาสักพักนึงเนี่ยคุณซื้อคู่กันดีกว่าแล้วมันจะเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นอ่ะมาดูตัวที่เราชอบที่สุดแล้วก็ตัดสินใจซื้อมานะคะก็คือตัวห้อยคอเมื่อกี้ตอนที่โชว์อาจจะห้อยผิดไปนิดนึงนะคะตอนแรกเนี่ยในตัวของเขาเรียกว่าตัวที่ห้อยคอเนี่ยนะคะที่ตอนเราซื้อมามันจะติดมาประมาณนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราติดแบบนี้มันจะใช้การไม่ได้นะเพราะว่ามันพื้นที่ของมันเนี่ยเห็นไหมมันจะปิดไม่สนิทเห็นไหม เพราะเราผิดไงดังนั้นวิธีการของมันคือแบบนี้ค่ะ จึก นี่ตั้งเขาให้มีจุดๆออกมาแบบนี้หลังจากนั้นเราก็จะเอาตัวจุดๆนี้ปึกเข้าไปอย่างนี้แล้วมันก็จะแนบสนิทแบบนี้แน่นตึบแบบดีมากอันนี้คือโคตรดีแล้วคุณก็เอาไปห้อยคอนะคะแล้วแบบดีแบบดีมากเลยแต่มันจะดีใจจะหัวทิ่มนะแต่ดูตกใจว่าพี่เกิดอะไรขึ้นแล้วถ้าเกิดว่าเราจะเอา2อันทำได้ไหมอันนี้ก็ทำได้ค่ะอันนี้นะคะ2จอต่อไปปุ๊บแล้วก็หนีบโป๊ะนะคะแน่นตึบแบบนี้แล้วก็เอาไปแขวนได้เลยนะคะก็สามารถใช้ได้เลยเพียงแต่แบบนี้มันจะทำให้คนเห็นว่าเรากำลังอัดวิดีโออยู่เนาะอันนี้คือหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยตัดสินใจซื้อมาเลยก็ว่าได้เพราะว่ามันคือดีมากแล้วแม่เหล็กนี่คือโคตรแน่นนะคะแน่นขนาดไหนเนี่ยเอามือดันอย่างเงี้ยยังไม่ไปเลยดูดิ นะคะเนี่ยเอามือดันก็ไม่ไปเห็นปะแข็งแรงนะคะค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็โหหนีบทีดูดิดูดิ แล้วว่าเอานิ้วเข้าไปใกล้นิ้วแตกได้เลยนะดูดิ แข็งแรงมากนะคะแข็งแรงมากๆอันนี้ต้องระมัดระวังเลยทีเดียวคราวนี้นอกจากนั้นเนี่ยในตัวเนี้ยคือแบบโหมันมีอะไรให้เราเล่นเยอะนะเดี๋ยวเราแกะเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่เอาไว้นะรู้อยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยเสียบกับไม้นะคะอันนี้ก็ดีมากนะคะก็คือมันจะเป็นแม่เหล็กเหมือนกันเห็นปะคือทุกอย่างเหมือนทำงานด้วยแมกเนติกทั้งหมดนะคะเป็นแม่เหล็กแล้วแบบโหคือดีงามมากโคตรแน่นเลยนะแน่นมากแน่นมากนะคะเราชอบมากๆตรงนี้ว่าทุกอย่างเนี่ย มันเชื่อมต่อกันแบบเป็นแม่เหล็กอ่ะมันแน่นพอที่เราจะมั่นใจได้เลยว่ามันจะไม่หลุดอ่ะ เนี่ยแล้วคุณก็ไปเสียบกับไม้เซลฟี่ก็ได้หรือกับอะไรก็ได้เนี่ย คือแบบ คือโอ้โหคือแบบอะไรมันจะ ถูกจริตขนาดนี้นะคะ ถูกจริตมากอ่ะเดี๋ยวพาไปดูตัวเครื่องกันหน่อยดีกว่าว่ามันทำอะไรได้บ้างเนาะสำหรับตัวเครื่องรุ่นนี้เนี่ยเราทำการเล่นมาเล็กน้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะมาแนะนำการใช้งานแบบคร่าวๆแล้วกันเดี๋ยวรีวิวเนี่ยขอไปแบบหลายสถานการณ์ก่อนละกันเนาะด้านนี้นะคะจะเห็นว่ามันจะมีคำว่า SD card อยู่เห็นไหมคะตัวนี้เนี่ยเราจะเพิ่มเมมเนี่ยที่ด้านล่างตรงนี้เวลาที่เราเสียบเมมเข้าไปปุ๊บจึกเมมจะอยู่ตรงนี้นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่คุณถอดด้านล่างออกแบบนี้ จึก ตัวหน่วยความจำภายในจะเปลี่ยนมาใช้เป็นอะไรเอ่ยความจำภายในตัวเครื่องทันทีย้ำเลยนะคะดังนั้นต้องเข้าใจก่อนว่าคุณจะใส่เมมเยอะเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าเกิดว่าคุณถอดข้างบนออกปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าไปใช้หน่วยความจำภายในทันทีอ่ะพี่แล้วพี่จะถอดทำไมล่ะเพราะว่าตัวล่างเนี่ยกันน้ำไม่ได้กันน้ำได้แค่ตัวบนดังนั้นเวลาที่เราลงน้ำไปเนี่ยมันจะไม่สามารถเอาตัวล่างไปได้ดังนั้นตรงนี้ต้องทำความเข้าใจในจุดนี้ก่อนว่ามันใช้งานในลักษณะประมาณนี้ช่องเสียบเมมอยู่นี่นะคะนี่เมมอยู่นี่เสียบปุ๊บนะคะความจำใช้คู่กันพอถอดปุ๊บใช้แต่ด้านบนจำได้นะโอเคคราวนี้ด้านหน้านี่ก็จะมี2จอแบบนี้ใช่ไหมคะนี่ทำงานแบบนี้มาดู UI การใช้งานบ้างละกันเนาะสำหรับการใช้งานเนี่ยด้านบนเวลาเราลากลงมานะคะทัชสกรีนค่อนข้างดีมากและสิ่งที่ทำให้เราตัดสินใจซื้อก็คือมันเป็นจอแบบ OLED อันนี้เราตัดสินใจซื้อเลยพอเป็น OLED ปุ๊บซื้อเพราะเราติดมากติดจอ OLED มากสู้แสงแดดได้ดีสีสันสวยงามเวลาเรามองเห็นแล้วมัน ชัดกว่า คือเราเป็นคนซีเรียสเรื่องสีมากๆนะคะหน่วยความจำนะคะ จะเห็นเลยว่าถ้าเราเสียบข้างล่างอยู่สามารถสลับไปมาได้ ระหว่างจะใช้การ์ด SD หรือว่าจะใช้แบบภายในนะคะ อันนี้สามารถสลับไปมาได้นั่นเอง นอกจากนั้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโหมดเต็มหน้าจอ ก็คือถ้าสมมุติเราเปิดโหมดเต็มหน้าจอปุ๊บเนี่ยภาพจะกลายเป็น4:3 เต็มหน้าจอ แต่ถ้าเรากดปิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายมาเป็นแบบแนวนี้แทนนะคะ แบบนี้ แล้วก็ลากลงมาปุ๊บกดเต็มหน้าจอปุ๊บมันก็จะเต็มหน้าจอเลยเดี๋ยวให้ดูนี่จะกลายเป็นเต็มหน้าจอแบบนี้นะคะ ก็อยู่ที่คนชอบนะ แต่เราว่าใช้แบบปกติที่เราใช้ดีกว่าก็คือ 16:9 4:3 เนี่ยเอาไว้ใช้ตอนถ่ายรูปก็แล้วกันเนาะปัดลงมาปุ๊บก็จะเจอกับโหมด professional ด้วย ซึ่งโหมด professional เนี่ยสามารถปรับได้นะคะ ดังนี้ตรึบตรึบนะคะ ปรับ white balance นะคะ แล้วก็ปรับค่าต่างๆเนี่ยแบบ manual ได้อะปุ๊บโอเค Speed Shutter เนี่ยนะคะตัวนี้เนี่ยเอาไว้ทำอะไรก็ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าปัญหาของกล้อง Action Cam คือไฟมันจะ flicker คือมันจะกระพริบแบบปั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 บแบบนี้ ถ้าเรารู้ค่า Speed Shutter เนี่ยจะช่วยได้นะคะโดย Speed Shutter ที่เราแนะนำว่าจะทำให้ไฟไม่ปับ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 เนี่ยจะมีอยู่ 2 อันนะรุ่นนี้จะมี 50 ด้วยแล้วก็มีตัว 100 นะคะแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่น่าจะ 50 เนี่ยที่มันจะไม่ flicker ไม่กระพริบนะคะ ISO เนี่ยจะปรับได้เป็นช่วง 100 200 400 800 1,600 นะคะแบบนี้ 3,200 จนถึง 12,800 นั่นเอง หรือว่าจะปรับแบบกึ่งๆ auto นะคะช่วง 100 ถึง 6,400 100 ถึง 3,200 100 ถึง 1,600 100 ถึง 800 เนี่ยอันนี้เนี่ยก็สามารถปรับตั้งค่าได้จากตรงนี้เช่นกันนะจ๊ะอ่ะโอเคยากเนี่ยสังเกตว่าข้างบนจะปรับเนี่ยเห็นไหมนดุจก็จะกดเห็นไหมสลับ speed shutter กับตัวค่าชดเชยแสงเห็นไหมคะปุ่มนี้นะกดตึ๊บตึ๊บก็จะเปลี่ยนได้ touch screen นี่อยู่ในระดับจริงๆถือว่าใช้ได้นะไม่ได้แย่นะคะไม่ได้แย่คราวนี้พอเราจะเมื่อกี้เราปัดลงมาจะเป็นแถบเขาเรียกว่าแถบพวกนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราปัดนี่ก่อนโอเคนะปิดนี่ด้วยควบคุมเสียงพูดนะคะแล้วก็เมื่อกี้ก็จะเป็นแสงสว่างของหน้าจอเนาะปัดไปทางซ้ายจะเป็นอันนี้คือสิ่งที่เราไม่ชอบคือ UI เขาเนี่ยจะปัดได้บางทีอาจจะผิดพลาดได้นะคะอันนี้เช่นเมื่อกี้เราจะปัดทางซ้ายใช่ป่ะเห็นป่ะมันกลายแบบนี้เพราะเราไม่ได้ปัดซ้ายพอเห็นป่ะถ้าเราปัดจากขอบมาก็จะกลายเป็นตัวอย่างภาพถ่ายที่เราเนี่ยไปถ่ายมาหรือวิดีโอที่เราถ่ายมานะคะซึ่งเราสามารถกดปุ่มนี้เพื่อจะดูแบบแนวตารางนะคะแล้วก็ใช้งานได้ด้วยแบบนี้นะเห็นไหมเห็นไหมแล้วถ้าเราปัดทางขวาเห็นไหมถ้าเราไปปัดจากขอบเกิดอะไรขึ้นมันจะเป็นการเปลี่ยนโหมดปัดทางขวาก็จะมีมุมมองต่างๆนะคะว่าจะเอาโหมดมาตรฐานโหมดกว้างอันนี้แล้วแต่เราเลยแล้วก็ปัดเมื่อกี้ก่อนนี่คือภาพถ่ายนะคะวิดีโอแล้วก็มี quick clip นะคะอันนี้จะเป็นแบบ15วิสั้นๆแล้วก็มี slow motion นะคะแล้วมาดู slow motion กันนิดหนึ่งพอเราเข้า slow motion ปุ๊บแล้วเราอยากจะปรับตั้งค่า slow motion เนี่ยเราจะปัดด้านล่างขึ้นมาแบบนี้แล้วก็จะเห็นว่า slow motion สามารถอัดได้แบบ 4K ที่ความเร็ว 4 เท่า ถ้าเป็น Full HD จะทำได้ที่ 8 เท่า นะคะ อยู่ที่ 8 เท่านั่นเอง โอเค นะ เห็นไหมวิธีการใช้งานไปที่หนึ่งนะคะ นี่คือ Time Lapse เราไปที่โหมดวิดีโอนะคะ ปกติเลย โหมดวิดีโอปกติเนี่ยสามารถปรับได้หลากหลายแบบนะคะ ตั้งแต่ 4K 16:9 หรือแม้กระทั่งแบบ 4:3 เนี่ยก็ทำได้นะคะ โอ้ทำได้เยอะเลย 2.7K 16:9 ก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีโหมด 1080 แบบประหยัดพลังงานก็มีเช่นกันนะคะ คราวนี้ตัวที่น่าสนใจก็คือตัวด้านบนตัว RS ตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยมันจะมี Rock Steady ก็คือการสั่นแบบมากๆ นั้นภาพจะเกิด noise ได้นิดนึง แล้วก็มุมมองก็จะเข้ามาหน่อยนะคะเห็นว่าพอเป็น 4K นะคะปุ๊บเนี่ยตัว 4:3 เนี่ยนะฮะตัวนี้มันจะปรับได้แค่นั้น แต่ถ้าเป็น 4K 16:9 นะตัวนี้ปรับ frame rate ได้สูงสุดที่ 120นะฮะนี่ก็จะเป็นแบบเอาไว้ slow motion กัน อันนี้แล้วแต่คนนะ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเราปรับ frame rate สูงๆเนี่ยมันจะเหลือแค่ Rock Steady เท่านั้นนะเราไปดูถ้าเกิดว่าเป็น 60 นะฮะมันจะเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้จะเริ่มแต่ Rock Steady Steady คือการสั่นปกติจะเห็นว่าภาพถูก crop เข้ามานิดนึงนะคะ Rock Steady นะคะห่างไปหน่อย แล้วก็มาถึงตัว Horizon Balancing นะคะ ตัวนี้ก็คือทำให้เราเนี่ยเวลาเราเอียงเนี่ยนะคะเอียงแบบนี้เนี่ย 45 องศาเนี่ยภาพจะไม่เอียงตาม ก็คือมันจะยังตรงอยู่ ก็เหมาะกับการเอาไปห้อยคอแหละ พูดตรงๆ แล้วก็เปิด Horizon Balancing ไว้นะคะ แล้วก็ใช้งานกันไป อันนี้ก็ชอบนะ จริงๆ มันไม่ใช่เรื่องใหม่อะไร เราบอกเลยว่าจริงๆ แล้วถ้าเทียบกับ GoPro เนี่ยภาพของ GoPro ดีกว่าด้วยซ้ำเราดูรีวิวมาเยอะแล้ว แต่ว่าที่เราซื้อก็อย่างที่พูดแหละค่ะว่าด้วยความล้ำของมันต่างๆ นานาเนาะ คราวนี้ต้องเป็นคำถามยอดฮิตแน่นอนว่าพี่ครับกล้องมัน ร้อนหรือเปล่าคำตอบคือร้อนมากถึงมากสุดเลยทีเดียว เรียกว่าร้อนจัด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 เลยนะคะ แต่ว่าเรายังไม่เคยถ่ายนานจนมัน heat ไปนะด้วยความที่เราถ่ายเป็นโซนๆแต่ขนาดถ่ายเป็นโซนๆนะ มันยังร้อนจนแบบว่าโอ้โหมันจะร้อนป่านนี้เนี่ยเนาะก็ถือว่าเป็นกล้องที่มีความร้อนค่อนข้างเยอะนี่ขนาดยังไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรก็ยังร้อนนะคะไมโครโฟนมีด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเองนะคะ ด้านข้างต่างๆ ก็มีไมโครโฟนเนี่ยหลากหลายตัวเลย ซึ่งไมโครโฟนเนี่ยเสียงก็จะต่างกันด้วยนะ เดี๋ยวเราจะได้ดูในรีวิวอย่างแน่นอนนะคะอ่ะวันนี้ทิ้งไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันสำหรับตัวของ DJI Action 2 นะคะที่เป็น preview เท่านั้น บอกได้เลยว่าสร้างความประทับใจให้กับเราเนี่ยได้ค่อนข้างมากนะคะ แล้วคุณล่ะชอบหรือเปล่าเหมือนกับนดุจเดี๋ยวเรามารอดูกันตอนรีวิวทีนึงว่าจะทำให้คุณเสียเงินได้หรือไม่ ราคาที่เราซื้อมาประมาณ 16,000 นิดๆนะคะ อันนี้คือราคาลดแล้วนะจำได้ว่ามันแพงกว่านี้ แต่ว่าแนะนำเลยว่าถ้าจะซื้อเนี่ยซื้อคู่กันใครเห็นแล้วถูกจริตปุ๊บไปซื้อก่อนเลยแล้วเดี๋ยวรีวิวเรามารอดูกันอีกทีนึงนะคะว่ามันทำได้ดีแค่ไหน เจอกันใหม่เทปหน้าค่ะสำหรับวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสุมิค่ะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ และบ๊ายบาย